ภายใต้ความสำเร็จของทุกคนมันสิมีเบื้องหลังอยู่ตลอดนั่นแหละ เพียงแค่ว่าเพิ่นสิเว้าสู่เราฟังบ่ เพิ่นสิ เพิ่นสิเปิดเผยต่อสาธารณะบ่ คือสมัยที่บอกว่ามันมีเหตุมีผลในตัวของมันเอง บ่ว่าสิเป็นคนที่สำเร็จหรือว่าคนที่ล้มเหลว คนที่บ่สำเร็จเท่าที่ควร คนที่ไปเรื่อยเรื่อยเนี่ย มันสิมีเหตุมีผลในตัวของมัน แล้วก็มันมีช่วงเวลาในตัวของมัน มื้อนี้เราก็สิมาเว้าถึงคนที่เขาสำเร็จ บ่ว่าสิเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นหน้าที่การงาน บ่ว่าสิเป็นชีวิตครอบครัว บ่ว่าสิเป็น เอ่อ เฮ็ดหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง เฮ็ดหยังขึ้นก็เป็นเงินเป็นทองจั่งซี้นะ คือเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาก็คือ มันสิแบ่งเป็นหลายหลายข้อ เออ ข้อแรกก็คือเขาสิเป็นคนที่กตัญญูกตเวทีกับผู้มีอุปการะคุณ กับบุพการี กับคนที่คอยช่วยเหลือเขามาก่อน นี่ความกตัญญูกตเวที สมัยยกมาเป็นข้อแรก ก็ญ้อนหยัง ก็ญ้อนว่า คนที่รู้จักคุณคนน่ะ คนที่รู้จักสำนึก appreciate รู้ว่าผู้ใดเคยช่วยเจ้าของ ผู้ใดเคยยื่นมือเจ้าของ ช่วยเราตอนที่เรา อ่า ล้มน่ะ ผู้ใดดึงมือเราขึ้นมานั่น คนกลุ่มนี้เฮ็ดจั่งใดก็เจริญรุ่งเรือง สิหยิบสิจับอิหยังก็รุ่งก็เรือง บ่สมพอได้ก็ได้ บ่สมพอสำเร็จก็สำเร็จ นี่คือเคล็ดลับหนึ่งที่มีในคนที่สำเร็จทุกคน ก็คือความกตัญญูกตเวทีเนาะ รู้บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็คนที่มีพระคุณกับเจ้าของ สำนึกรู้คุณ คิดพ้อบุญคิดพ้อคุณเพิ่นอยู่ตลอดเวลาเนาะ ข้อที่สองก็คือ สิ่งคนที่เขาแบบสำเร็จเนี่ย เบิ่งบางทีเราอาจจะเห็นแค่เบื้องหน้าความสำเร็จความสวยงาม แต่ว่าเบื้องหลังคือเขาสิเป็นคนที่บ่หยุดนิ่ง เขาสิเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอด เขาสิเป็นคนที่มักคิด มักเฮ็ด มักสร้าง มักตั้งคำถาม มักเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาบ่คิดบ่อ่านบ่บ่เห็นนั่นน่ะ เขาเอิ้นว่าเห็น opportunity เนาะ แม้ว่าโอกาสมันสิเล็กสิน้อย เขาก็แนมเห็นตรงนั้นนะ เขาเล็งเห็นว่าโอกาสความเป็นไปได้ ที่มาของโอกาสนี่มันเกิดมาจากการตั้งคำถาม มันเกิดมาจากการคิดต่าง มันเกิดมาจากการสงสัย การบ่ บ่อยู่ในในกรอบจนเกินไป การคิดต่างคิดนอกกรอบ สิ่งพวกนี้มันสิเฮ็ดให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียที่แตกต่าง สิเฮ็ดอิหยังมันก็โดดเด่นขึ้น โดดเด่นกว่าคนอื่นน่ะนะ เฮ็ดคือกันแต่ว่ามันบ่คือกันนั่นล่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือสิเป็นคนที่ <coughs> ใฝ่เรียนใฝ่รู้เนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่สิใส่ใจรายละเอียดของตัวเขาเองก่อน เป็นคนที่ดูแลตัวเองก่อน เป็นคนที่ดูแลความรู้สึกเจ้าของซะก่อน จัดระเบียบตัวเองซะก่อน บ่ว่าสิเป็นการแต่งตัว บ่ว่าสิเป็น เอ่อ ระเบียบวินัยบ้านช่องห้องหอ คือทุกอย่างเขาสิ เขาสิ organize มาจากข้างในก่อน แล้วมันค่อยสิหล่อหลอมออกมาเป็นนิสัย ถ่ายทอดออกมาเป็นความสำเร็จ ส่งต่อเป็นความมั่งคั่ง นี่คือคีย์ของคนที่ที่สำเร็จส่วนส่วนใหญ่เขาสิมีกัน มันสิมีหยังแหน่ คือความกตัญญูกตเวที สอง เป็นคนที่บ่หยุดที่สิเรียนรู้เนาะ สาม เป็นคนที่เขาเอิ้นว่ารู้คุณค่าของตัวเองบ่ เขาเอิ้นว่าเข้าใจตัวเอง รู้ว่าอะไรที่ตัวเองทำได้ ตัวเองทำไม่ได้ ตัวเองถนัดอะไรนี่นะ ก็คือโดยภาพรวมแล้วสิ่งพวกนี้มันสิหล่อหลอมเป็นองค์ประกอบให้ให้สิเอิ้นว่าความสำเร็จนั่นล่ะ เออ ก็ลองมาเช็กเบิ่งว่าเรามีข้อใดแหน่ ก็ลองมา list เบิ่งอันใดที่เราสิเพิ่มเข้ามา อันใดเราสิหาความรู้เพิ่มเติมเนาะ ไว้ให้เป็น guideline ส่ำนี้เนาะ จั่งใดก็ลองเอาไปแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตเจ้าของเบิ่ง มื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ